สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้องชาวไทยและสบายดีพี่น้องชาวลาวเด้อ วันนี้ก็มาพบพ้อกันอีกแล้วพี่น้อง พบพ้อกันที่ช่องบาตะเวนคือเก่านะพี่น้องเนาะ วันนี้บาตะเวนก็มี เวลาเวลากับมาหายางดินตามทงไร่ทงนาพี่น้อง มาเบิ่งข้าวเบิ่งน้ำเพิ่นเนาะ มาเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องอยู่บ้านพี่น้อง ครับเพิ่นก็ยังสุกบ่หลายปานใด เบิ่งข้าวกับหญ้าซ้ำกันพี่น้องเอ้ย ข้าวบ่งาม สิกุ้มอยู่กุ้มกินอยู่บ่เนาะ ข้าวกำลังออกก็มีพี่น้องกำลังก้มก็มี กำลังเป็นหมากข้าวก็มี วันนี้วัตวันกับวางเวียกวางงานพี่น้อง ก็เลยมาย่างลิ้นย่าง ชมบรรยากาศตามทุ่งไร่ทุ่งนายามค่ำยามแลงจังซี่แหละ แสงแดดอ่อนๆลมพัดเย็นๆพี่น้อง วัตวันมาจากที่พักนี่ก็ประมาณ สามสิบสี่สิบกิโลเนาะ นั่งรถมา ที่นี่ก็ มาเบิ่งว่าเพิ่นเก็บเกี่ยวข้าวแล้วฮอดไสแล้วเนาะ ฝนก็หากหากะเซาตกพี่น้อง หากะเซาตกได้สองมื้อ ยังโชคดีที่ว่าแถวนี้น้ำยังบ่น้ำน้ำบ่ท่วมเนาะ บ่คือพี่น้องทางเททางเสียปูน พี่น้องทางเซโปนเฮาน้ำท่วมหนักหลายพี่น้องเขาน้ำเสียหายหมด น้ำ ท่วมบ้านท่วมเฮือนท่วมเขาเขาเจ้าเนาะ ทางเฮานี่ยังถือว่าโชคดีอยู่ ที่ว่ายัง บ่ได้เก็บเกี่ยวในส่ำนี้ อันนี้คือจะเป็นหาก็เริ่มเกี่ยวพี่น้อง เกี่ยวเองเกี่ยวมือนี่แหละเนาะบ่ได้ใส่รถใส่รางดอก แปลงนาก็แปลงนาน้อยๆพี่น้องรถลงบ่ได้ ใส่คนเกี่ยวเอง นี่บ่แม่นนาบ่าวตะวันเองเด้อพี่น้องเด้อ เป็นนาพี่นาน้องเนาะนาป้านาลุงนี่แหละ บ่าวตะวันบ่ได้เฮ็ดนาพี่น้อง มื้อนี้ว่างเวียกว่างงานก็เลย ถือโอกาสนี้ออกมาถ่ายคลิปหรือว่า ถ่ายวิว ให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เดี๋ยวเฮามาย่างเบิ่งหนองปลาเพิ่นเนาะ โอ้ยหนองปลาเพิ่นก็ ใหญ่คักดีๆพี่น้อง น้ำก็ใสใส พี่น้อง บ่ฮู้ว่าเขาเจ้าเลี้ยงปลาหลายหรือบ่ปีนี้ เดี๋ยวเฮาพากันย่างเขาว่าเบิ่งสมสวนเพิ่นเนาะ เพิ่นปลูกอิหยังแน่นี่โอ้ ปลูกต้นแมงลักพี่น้องหรือว่าผักอีตูบ้านเฮานี่แหละเนาะ บรรยากาศยามค่ำยามแลงพี่น้องลมพัดเย็นเย็น มาเลาะเบิ่งหัวเบิ่งสวน น้องปูน้องปลาเพิ่นก็มี จุดที่ว่าตะวันยืนอยู่นี่ก็แม่น เซนูเด้อพี่น้องเมืองเซนูเนาะ เซนูสวรรณเขตนี่แหละ เสียดายเลยมื้อนี้บ่ได้ถือเบ็ดมานำพี่น้อง ถ้าถือเบ็ดมานำเนี่ยมานั่งตกปลาเนี่ยคือสิม่วนคัก ปลาคือสิตัวใหญ่อยู่ น้องก็ใหญ่เติบพี่น้อง มีเถียงนาน้อยคอยนาง นี่ก็แม่นเถียงนาเพิ่นเนาะ เถียงนาของป้าของลุงนี่แหละ โอ้ ลมหนาวก็มาเยือนแล้วพี่น้องรักษาสุขภาพกันเด้อพี่น้องเด้อ เริ่มหนาวแล้วเนาะ เบิ่งเขาคือจังบ่จักงามพี่น้อง คือสิแม่นบ่พอปุ๋ยเนาะ ห่วงก็น้อยๆ ห่วงก็น้อยๆ คือสิบ่พอปุ๋ย หญ้าก็หลาย ให้งามก็งามอยู่เด้อ ให้บ่งามก็บ่งาม วางเวียกวางงานก็มาหาส้มข้าวส้มน้ำอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งข้าวเขียวข้าวเหลือง เบิ่งแล้วสบายตาพี่น้อง เอา จั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกดติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ ฮักกันดีกว่าซังกันเนาะพี่น้อง ว่าเป็นพี่เป็นน้องทั้งสายเลือดก็เป็นพี่เป็นน้องกันทั้ง YouTube ทั้ง Facebook นี่แหละเนาะ ขอขอบว่าขอบใจทุกท่านที่เข้ามารับชมนะพี่น้องเด้อ ขอให้มีแต่สุขภาพแข็งแรงทุกๆท่าน ร่ำรวยเงินทอง ตะวันก็จะขอฝากคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะพี่น้อง